ชื่ออะไรพิมพ์มาเลยแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคุณไอซ์ ถามว่าเป็นยังไงมันก็เหมือนกับคุณคิดมากเกินไปอะเรื่องไอ้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นบางทีบางเรื่องควรปล่อยวางลงมั่งก็ดีนะ ขอบคุณนะครับนะคุณไอซ์นะของขวัญเพียบเลยขอบคุณสำหรับไอศครีมนะ แล้วก็อะไรการ์ดหรืออะไร <laughs> จัมโบ้ สุขภาพจะหายดีไหมครับ ไพ่บอกว่าดีนะครับมีโอกาสหายนะครับสุขภาพนะคุณจัมโบ้นะไปสวดคาถามหาจักรพรรดิหน่อยคุณไอซ์ก็สวดคาถามหาจักรพรรดิหน่อยนะขอบคุณนะครับนะ ของขวัญขึ้นเต็มเลยขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณครับนะให้ของขวัญมาเพียบเลยคุณไอซ์ นะขอบคุณนะ นานๆนานๆนะน้อมรับค่ะนะให้สวดคาถามหาจักรพรรดินะคุณจัมโบ้คุณไอซ์เอ้ยนะเสริมดวงเสริมราศีเขาบอกคนสวดมนต์เนี่ยฐานะมันจะไม่ทรุด นะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนายานมณีนพรัตสีสหัสสสุธรรมาพุท